กลับมาอยู่กันใน map Brookhaven กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะฮะผมก็จะมาอธิบาย game pass ตัวหนึ่งของ map นี้กันนะฮะ ซึ่งเป็น game pass ที่ popular ที่สุดเลยนะ ก็คือ game pass Premium นั่นเองนะฮะ ก็เป็น game pass ราคาประมาณ 250 Robux นะ ผมจะมาอธิบายว่า game pass เนี้ยซื้อแล้วมันจะได้อะไรนะฮะ แล้วมันคุ้มแค่ไหนในความคิดของผมนะ โอเคก็ไปเริ่มมาเลยนะฮะ โอเคก็อย่างแรกเลยนะฮะ สิ่งที่คุณจะได้หลังจากที่คุณซื้อ game pass Premium ของเกมนี้มานะก็คือคุณจะได้แชทสีฟ้าแบบนี้นั่นเองนะแล้วก็มีคำว่า Premium อยู่ข้างหน้าด้วยนะ ซึ่งถ้าเกิดมันมี Premium ประมาณ 2 คนอยู่ในเซิร์ฟเดียวกันแล้วมันคุยกันอยู่เนี่ย มันจะงงๆหน่อยๆนะฮะ คือด้วยความที่สีมันเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะ แล้วก็อย่างที่2นะฮะ ก็คือคุณจะได้รถ Premium มานั่นเองนะ ก็คือรถเกมเนี้ย ถ้าเกิดคุณเป็นสายฟรีคุณจะได้รถแค่บางส่วน แต่ถ้าเกิดคุณเป็น Premium นะฮะ คุณจะปลดล็อกรถที่เป็นรูปดาวแบบนี้นะฮะ คันไหนที่เป็นรูปดาวเนี่ย ก็คือสายฟรีจะไม่สามารถเสกได้นะฮะ จะต้องเป็นคนที่มี game pass Premium ถึงจะสามารถเสกได้ ซึ่งอันที่มันเด่นๆเลยนะฮะ ก็คือมีแบบเนี่ย อันนี้เป็นรถตำรวจแบบหรูๆนะฮะ เป็นรถตำรวจแบบเป็นรถสปอร์ตประมาณนี้นะ แล้วก็อย่างต่อไปนะฮะ นอกจากที่ Premium จะมีรถ Premium แล้วนะฮะ คนที่มี game pass Premium เนี่ยยังจะสามารถที่จะทาสีรถได้ด้วยนะฮะ ก็เนี่ยเราสามารถจะเลือกสีแล้วก็ทาลงไปได้แบบนี้เลยนะฮะ นอกจากที่จะทาสีรถได้แล้วนะฮะ เรายังสามารถที่จะตั้ง speed ตรงนี้ได้ด้วยนะ ก็คือคนปกติเนี่ยเขาจะสามารถตั้ง speed ได้ประมาณ 60 หรือไม่ก็ 50 นี่แหละผมลืมไปแล้วนะ คนที่เป็น Premium เนี่ยจะสามารถตั้งค่า speed รถคันใหญ่นะฮะได้ถึง 70 เลยนะทำให้มันจะเร็วกว่าชาวบ้านเขาพอสมควรเลยนะ ถ้าเกิดเป็นยานพาหนะอันเล็กนะฮะ ก็คือแบบว่าเป็นพวกสเก็ตบอร์ดอันเล็กๆแบบนี้นะ ปกติน่าจะตั้งได้ประมาณ 20 หรือไม่ก็ 30 นิดๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Premium นะฮะจะสามารถตั้งได้ 35 นั่นเองนะ นอกจากนั้นนะฮะในรถบางคันนะ Premium ยังสามารถที่จะกดพังรถได้ด้วยแบบว่าเนี่ยรถเดี๋ยวเนี่ยถ้าเกิดมีฟังก์ชันรูปดาวแบบนี้นะฮะคือเป็นฟังก์ชันของ Premium นะก็คือเนี่ยเราสามารถที่จะพังล้อรถได้ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ให้รถได้ แล้วก็ใช้เสียงแตรแบบแปลกๆได้นะ แล้วก็เนี่ยสมมติผมกดแบบว่าล้อซ้ายบนแบบนี้นะ ตุ้มเนี่ยฮะแล้วล้อมันก็จะพังแบบนี้เลยนะเนี่ยคุณจะสังเกตว่าตอนนี้ล้อซ้ายนะฮะเราไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วถ้าเกิดเรากดแบบว่าล้อขวาอันหลังเองก็กดไปนะฮะปึ้มแล้วตอนนี้นะฮะแล้วก็หายไป2ล้อแล้วนะ เอาไว้ roleplay ได้นะแบบว่า roleplay รถพังประมาณนี้แล้วเราก็สามารถกดเอฟเฟกต์ไฟใส่ไฟเข้าไปได้แบบนี้เลยนะแล้วก็ใส่แบบใส่ควันเข้าไปก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าควันไปไหนนะแล้วก็สามารถกดเสียงแตรแปลกๆได้เนี่ยคือเสียงแตรปกตินะเนี่ยอันนี้คือปกติอันนี้คือของ Premium อันนี้คืออันแรกแล้วก็อันที่2เนี่ยมันจะเป็นเสียงแปลกๆหน่อยนะฮะแล้วก็สามารถถอดล้อแบบครบทุกล้อได้แล้วรถเราก็จะไม่สามารถขยับต่อไปได้แล้วนะฮะนี่ก็คือ <laughs> สิทธิประโยชน์ของ Premium สำหรับเรื่องรถนะ ต่อไปนะฮะก็คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงซื้อ Premium ในเกมนี้นะสักครู่นะมือถือผมแบบมันเป็นอะไรไม่รู้นะมัน lag มากโอเคเดี๋ยวปรับกราฟิกประมาณนี้พอการที่คุณซื้อ Premium นะฮะคุณจะปลดล็อกยานพาหนะพิเศษคันหนึ่งนั่นเองนะซึ่งมันจะเป็นยานพาหนะที่สามารถบินได้เพียงอย่างเดียวในเกมนี้นะฮะก็คือเฮลิคอปเตอร์นั่นเองนะก็สามารถมาเสกได้ที่บนสอนอตำรวจแบบนี้นะฮะหรือมันจะมีบ้านหลังหนึ่งที่เป็นฐานทัพนะก็สามารถเสกฮอบนนั้นได้ด้วยนะก็เนี่ยเราสามารถเสกได้แล้วก็เนี่ยนั่งฮอไปนะฮะแล้วเราก็สามารถปรับแต่งฮอได้นะคือสามารถแบบใช้ skin ตำรวจใช้ skin rescue กู้ภัยแล้วก็ใช้ skin แบบรวย military agency แล้วก็เป็นsheriff แล้วก็มี state trooper นะแล้วเราก็สามารถ take off แบบนี้ได้เลยนะซึ่งการขับฮอเนี่ยฮอในเกมนี้นะฮะค่อนข้างจะไร้ประโยชน์นะแต่ว่าถ้าเกิดคุณแบบจะเอามาขับเล่นๆบินดูชาวบ้านเขาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะก็เนี่ยตอนแรกมันจะเป็นนิ่งๆแบบนี้นะฮะเราสามารถจะเพิ่ม speed ตรงข้างซ้ายแบบนี้ได้นะอันนี้คือลด speed อันนี้คือเพิ่ม speed แล้วก็ปุ่มเดินหน้าถอยหลังจะเป็นการควบคุมทิศทางแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็สามารถ landing ลงไปได้นะแต่ว่า landing มันจะช้ามากเลยนะซึ่งคุณสามารถเอาฮอนะฮะ combo กับ item ที่มีชื่อว่ากล้องส่องทางไกลได้นะก็คือแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยไอ้กล้องส่องทางไกลเนี่ยคุณสามารถจะกดกล้องได้นะเป็นการซูมเข้าแบบนี้แล้วคุณก็สามารถแบบเนี่ย เอาฮอกดลงนิดนึงแล้วคุณก็สามารถนั่งดูชาวบ้านได้นะฮะว่าชาวบ้านเขาเนี่ยอย่างเช่นคนนี้นะเขากำลังทำอะไรอยู่นะฮะก็ประมาณนี้เลยนะถือว่าเป็น ยานพาหนะที่น่าจะคุ้มมั้งนะแล้วแต่คนสิทธิประโยชน์ต่อไปของ Premium นะฮะก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะก็คือ Premium เนี่ยจะสามารถสร้างบ้านที่เป็นของ Premium เองได้นะก็คือแบบว่าบ้านที่เป็นรูปดาวแบบนี้เนี่ยคนปกติจะไม่สามารถเสกได้นะจะต้องเป็นคนที่มี game pass Premium ถึงจะสามารถเสกได้ก็ถือว่าแต่ละบ้านนี่ค่อนข้างจะสวยพอสมควรเลยนะฮะสำหรับ Premium นะอย่างเช่นผมจะเสกบ้านหลังหนึ่งดูนะมันก็จะแบบเหมือนกับบ้านทั่วไปแหละแค่มันจะเป็นแบบว่าบ้านที่ เป็นของ Premium นั่นแหละนะแล้วก็สิทธิประโยชน์สุดท้ายของ Premium นะฮะก็คือถ้าเกิดเป็นบ้านใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยแล้วมันมีแบบว่าหลังบ้านแบบนี้นะฮะก็คือหลังบ้านเนี่ยมันมีแบบขอบขาวๆแบบนี้นะฮะมันคือจะเป็นที่ที่เราสามารถเสกสระน้ำหลังบ้านได้นั่นเองนะสำหรับพวก Premium ก็มันจะมีในบางบ้านเราสามารถกดรูปดาวข้างบนนี้ได้เลยนะแล้วเราก็สามารถที่จะกดเสกสระน้ำได้นะกดมาเนี่ยมันก็จะมีสระน้ำอยู่หลังบ้านเราแบบนี้เลยนะฮะและนี่ก็คือสิทธิประโยชน์ทั้งหมดของ game pass Premium ใน map Brookhaven นั่นเองนะก็ถามว่ามันคุ้มไหมนะฮะในความคิดผมผมก็คิดว่ามันค่อนข้างคุ้มอยู่นะด้วยความที่ผมค่อนข้างชอบเฮลิคอปเตอร์ในเกมเนี้ยถ้าเกิดใครคิดเห็นยังไงว่ามันคุ้มไหมก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะโอเคเสียเวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายฮะ